วันนี้จะมาแนะนำวิธีการจัดการ Gmail ในส่วนของการสร้างโฟลเดอร์ต่างๆเนี่ยสำหรับเรื่องนั้นๆ ให้เราเวลาแบบมันสำคัญเราอยากกลับมาเปิดอ่านอย่างเงี้ยเราสามารถเปิดจากโฟลเดอร์เนี้ยแล้วก็ไล่หาได้เลย โดยที่เราไม่ต้องลบ Email นั้นทิ้งไปนะครับก็สามารถย้อนกลับมาดูได้นะครับจะมีวิธีการทำไงเดี๋ยวไปชมคลิปพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องแนะนำ trick การใช้งานฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ในด้าน IT ต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้เดี๋ยวคลิปวันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของการบริหารจัดการ Gmail ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับปัญหาที่ผมเจอเนี่ยก่อนผมจะทำคลิปนี้เนาะก็เวลา Email เข้ามาปุ๊บมันจะเข้ามาในส่วนของหลักโซเชียลอัปเดตอะไรต่างๆเนี่ยแล้วแบบเวลาผมหาเนี่ย Email มันกระจัดกระจายมากนะผมบางทีเราไปผูก service อะไรต่างๆไว้กับแอปนู้นแอปนี้เมลเข้ามาเนี่ยมันก็จะเยอะแยะไปหมดเราไม่สามารถจัดการ Email ได้เลยนะครับทีนี้ผมก็เลยแบบได้ไอเดียหนึ่งก็เห็นฟีเจอร์หนึ่งของ Google นะผมก็เขาทำมาไว้คล้ายๆกับ Microsoft Oulook นะครับจะมีในส่วนของป้ายกำกับนะผมถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นป้ายกำกับเนาะเราสามารถสร้างโฟลเดอร์ไว้เพื่อรองรับ Email ที่เราคิดว่ามันสำคัญแบบถ้ามันมี Email เข้ามาเนี่ยเราสามารถย้ายเข้ามาไว้ได้เลยนะครับแบบนี้จะเป็นการดีมากกว่าอย่างผมเนี่ยผมสร้างโฟลเดอร์ไว้เยอะมากมายเลยทั้ง Bitdefender eTag นะครับในส่วนของ จองที่พักอะไรต่างๆที่ผมสร้างแยกไว้ เยอะไปหมดเลยนะครับก็จะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับผมสมมติผมต้องการสร้างป้ายกำกับนะครับถ้าใครไม่เจอป้ายกำกับเนาะก็เลื่อนจากเนี้ยลงมาข้างล่างเราจะเจอป้ายกำกับก็กดบวกตรงนี้เลยแล้วก็สร้างไปนะครับสมมติสร้างป้ายกำกับชื่อว่าอ่ะ Google แล้วกันนะ Google นะครับผมก็อันนี้ไม่ต้องเลือกหรอกอันนี้เหมือนเขาให้เลือกว่าให้อยู่ภายใต้ไหนนะเราก็เอาไว้ข้างนอกแบบนี้เลยนะครับก็กดสร้างไปนะครับ Google ก็จะมาอยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะเลือกจุดสามจุดแล้วก็เลือกสีป้ายกำกับเป็นสักสีประมาณสีแดงแล้วกันนะครับนี่ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับผมผมลองเปลี่ยนอันนี้เป็นสีเขียวสีจะทำให้เราเนี่ยจดจำอะไรได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมสมมติอันนี้ผมเป็น Email ของ Google แล้วกันผมก็จะทำการย้ายมาก็คือ move เลย move ไว้ที่ Google ใน Inbox เนี่ยมันก็จะหายไปใช่ไหมเอานี้ไปด้วยอ่ะ Google ปึ้งไปหมดเลย Google ปึ้งมันก็จะหายไปทำให้ Inbox เนี่ยเราโล่งสามารถดูอะไรหลายๆอย่างก็คือจัดการอะไรหลายๆได้หลายอย่างนะครับผมก็เวลาเราจะกดดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราก็รู้แล้วว่า Email ที่เราจะหาเนี่ยอยู่ในโฟลเดอร์ของ Google นะ เราก็เข้าไปใน Google นะครับก็สามารถกด search ได้เลยนะครับผม search Email ในนี้ได้เลยเราต้องการหาเมลอะไรมันก็จะช่วยฟิลเตอร์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะเลื่อนหาแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มเลยก็ได้นะครับผมการใช้งานก็จะประมาณนี้นะสำหรับการจัดการป้ายกำกับของ ในส่วนของ Gmail ที่เป็นของ Google นะครับผม อันนี้เมลเนี่ยผมไม่ต้องการผมก็ลบออกนะครับโฟลเดอร์ต่างๆที่ผมสร้างไว้ก็จะเยอะมากมายเลย สามารถเลือกสีทำสีอะไรได้ต่างๆนะครับผม ผมว่าง่ายนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถทำทำเขาเรียกอะไร rule ที่เป็นเหมือน Microsoft Oulook ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าถ้าเกิดว่าเรา add Gmail เข้ามาใน Microsoft Oulook ที่เป็นโปรแกรมของ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เนี่ย ในส่วนของ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เนี่ย จะโฟลเดอร์ป้ายกำกับพวกนี้จะมาด้วยหรือเปล่า พอดีผม add Gmail เข้ามาในนี้ด้วยนะในเอ่ยอ่า อันนี้มาด้วยนะครับผมในส่วนของเห็นไหมมีโฟลเดอร์ Google มาเรียบร้อยนะมันสามารถแยกประเภทได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ถ้าเรา add Gmail เข้ามาในส่วนของโปรแกรม Microsoft Oulook คือโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมในการจัดการบริหาร Email เนาะเรามี Email เราสามารถ add เข้ามาในนี้ได้ แล้วก็เปิดโปรแกรมนี้โปรแกรมเดียวสามารถอ่าน Email ได้ทุก Email เลยนะครับผมใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่กลุ่มล่างใต้คลิปหรือว่าทักไปสอบถามที่ Line TI-TEAM Shop ด้านล่างใต้คลิป จะมีรายละเอียดบอกอยู่ครับผมใครมีคำถามอะไรสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะ เดี๋ยวถ้าผมตอบได้ผมจะตอบ แล้วก็ถ้าเป็นอะไรที่ซับซ้อนเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงให้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้านี้ผมจะมี trick อะไรดีๆมาฝากกันอีกเจอกันครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับเช่นเคยผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ